ไหนเขียนไว้ อีเหมาเอง
ไม่ ผมก็เหมาเอง สั่งไม้สั่งนี่
นี่ครับ สนใจถ่านสั่งได้นะครับ <laughs> นี่ขั้นตอนนะครับ นานๆ จะมีโอกาสได้มาถ่าย เดี๋ยวก็เสาร์อาทิตย์ก็ต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดอีกครับ นี่ครับ หลังจากเอาไม้มาเทกอง หลังจากสั่งซื้อไม้มานะครับ แล้วก็เรามาดับเป็นล็อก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 แบบนี้ครับ ไม้ตั้งฐานนะครับ ก็ดับเป็นล็อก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 ขึ้นมา แล้วก็หลังจากดับเสร็จ ได้ความยาวที่เราต้องการ แล้วก็เอาขี้เลื่อยปิดครับ เอาขี้เลื่อยโรยข้างบน ด้านบน ด้านข้าง นี่ครับ แล้วก็หาสังกะสีหรืออะไรมาปิดครับ นะครับ นี่ฝั่งนี้จุดแล้วนะครับ โรยขี้เลื่อยแบบนี้ เราขี้เลื่อยมา แล้วก็เอาสังกะสีมาจุดแบบนี้นะครับ แล้วเอาขี้เลื่อยโรย แล้วก็จุดไฟ รอประมาณ 7 ถึง 15 7 ถึง 15 วันได้ไหมบอย วางอีไม้
ถ้าเตาใหม่ ถ้าขี้เลื่อยใหม่ก็ไว
ถ้าขี้เลื่อยใหม่จะไวนะครับ หลังจากนั้น หลังจากดับแล้วก็ขี้เลื่อยโรย แล้วก็จุดไฟ แล้วก็รอระยะเวลา แล้วก็เอามาร่อนครับ ร่อนเอาขี้เลื่อยออก แล้วก็เราจะได้เป็นถ่านมาครับ แล้วก็ใส่กระสอบรอรถมารับครับ มืดครับ ถ่ายที่ใส่กระสอบไปแล้วมองไม่เห็น เป็นขนำครับ ที่พัก แล้วรอบเป็นสวนปาล์ม สวนกล้วย สวนยางพารา ลืมสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ วันที่ 1 ปี 2564 วันที่ 1 ปี 2564 เวลาตี 2 กว่านะครับ พระจันทร์ครับ กับแรมคืน ตั้งแต่ 2 ทุ่มปีที่แล้วครับ เห็นลำแรกครับ เป็นข้อสงสัยของผม พอ 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม เริ่มเห็นลำที่ 4 ที่ 5 ขึ้นมา เดี๋ยวจะบอกเขาว่าอะไร ผมจะเท้าความให้ฟังก่อนครับ และพอจะเที่ยงคืน มันก็ลงครับ พอคนเขาจุดพลุเคาท์ดาวน์ พอหลังจากนั้นตี 1 กว่าๆ ครับ ของปีใหม่ ปี 64 วันที่ 1 ตอนนี้ขึ้นมาหลายลำเลยครับ มันเป็นข้อสงสัยว่า ถ้าเป็นคนปกติใช่ไหมครับ เอาผมให้ดูดีกว่า คนปกติ จะซื้อจะบินโดรนกลางคืนนะครับ ดูอะไรกลางคืน อาจจะมีครับแต่น้อย ใช่ถูกไหมครับ โอ้โหไอ้นี่ผมงั่นกองมาปิดไฟทันทีเลย อาจจะมีคนบินกลางคืนแต่น้อยถูกไหมครับ คิดตามนะครับ ข้อที่หนึ่งที่สอง คน จะซื้อมาบินดูอะไรครับ เป็นเวลา 6-7 ชั่วโมงแล้วนะครับ ถ้าไม่รวมที่คนเขาจุดพลุแล้วมันลงนะครับ นี่พระจันทร์นะครับ 6-7 ชั่วโมงมันบินดูอะไรครับ และข้อคิดที่สาม มันบินอยู่บริเวณเนี้ยครับ ตอนนี้ จากช่วงค่ำเห็นแค่ลำ ก่อนเที่ยงคืน 4-5 ลำ ตอนนี้ที่ผมเห็นด้วยตาเปล่าที่กล้องมองไม่เห็นนะครับ เป็นข้อสงสัยของผม ไม่ต่ำกว่า 10 แล้วนะครับ ตอนนี้ เป็นคุณจะซื้อโดรนมาบินอยู่บริเวณเดียว 10 ลำครับ เห็นไหมครับ เห็นไฟไหมครับ กระพริบกระพริบเป็นสี พอเราส่องไปบางทีมันหรี่ไฟครับ มันเบาไฟ มันก็ถอยออกไป แล้วก็กล้องก็ซูมไม่เห็น เห็นไหมครับ มันหรี่ไฟ กระพริบ คลิปแรกที่ผมเห็น มีครบ7สีครับ อย่างกับสายรุ้งเลยได้7สีมันจะแสง เห็นไหม นี่ตอนนี้หลายลำนะครับ แต่กล้องมันซูมไม่ถึงครับ แต่นี่พระจันทร์นะครับ ที่เห็นชัดๆนี่ เอากล้องซูมถึงลองซูมดูให้ดู ซูมอันไหนถึงก็ถึงครับ อย่าลืมครับ จะพูดเรื่องฐานนี่หว่า ถ้าจะพูดเรื่องโดรนมีคลิปก่อนหน้านี้นะครับ โอเคครับ ความจำผมเต็ม ตอนนี้ไม่ต่ำกว่า 10 แล้วครับ โอเค สนใจจะพูดเรื่องฐานในคลิปนี้ ถ้าคลิป นี้ ถ้าคลิปไอยานไอโดรนที่มันบินดูนี่ ไม่รู้มันดูอะไรนะครับ หลายชั่วโมงแล้ว จากลำเดียวยืนชีสังเกตให้เอาหายเปลี่ยนจุด แล้วมาเห็นลำ 2 3 4 แล้วก็ก่อนเที่ยงคืนมันลงไป พอหลังนี่วันปีใหม่ วันที่ 1 ของปี 2564 ตี 2 กว่า ขึ้นมาเป็น 10 เลยครับ แต่กล้องซูมไม่ถึงครับ นี่พระจันทร์นะ ผมจะเอาลำที่มันบินมาใกล้ๆ ที่กล้องซูมถึงนะครับ รีบซูมความจำผมเต็มแล้ว ถ้าจะดูคลิปพูดเรื่องโดรนโดยเฉพาะต้องไปดู5คลิปมีถึง5คลิปนะครับโอ้โหจากตอนแรก ข้อสงสัยเล็กน้อยๆที่มาครับ กลายเป็นหลายข้อเลยครับ บางลำมันอยู่ไกลครับซูมไม่ถึง บางคนคิดว่าดาวหรือเปล่าผมเห็นเว็บแรกก็คิดว่าดาวแต่ตอนแรกคิดว่าดาวประจำเมืองเห็นอันแรกกระพริบ พอหันไปที่เอ้ามันหายเดินไปที่รถเอ้ามันเปลี่ยนที่พอตัดสินใจเอากล้องถ่ายซูมไปคลิปแรกที่เห็นโอ้โหครบ7สีเลยครับ คือชัวร์ไม่ใช่ดาวครับน่าจะเป็นโดรน เพราะดาวมันน่าจะไม่กระพริบและไม่มีสีกับถูกไหมครับ แต่ลำแรกที่มีครบ7สีแล้วต้องไปดูคลิปแรก แต่อันนี้พูดเรื่องฐานนะครับลืมถ้าจะพูดเรื่องโดรนไปดู5คลิปที่ถ่ายให้ดูนะครับโอเคครับสนใจถ่านคลิปความจำเต็ม ต้องไปลง YouTube ได้ลบก่อนนะครับผมตัดต่อไม่เป็นแน่นอนครับสนใจฐานติดต่อใต้คอมเมนต์ได้นะครับ หรือโทร 0979517547 นะครับ เป็นกระสอบไม่เกิน400 บาทกระสอบใหญ่นะครับโอเคครับความเต็ม จะซูมให้ลำที่เห็นนะครับลำที่ซูมเห็นอีกทีดู ลำนี้ก็เห็นครับลำนี้ก็เห็นไกลๆ เห็นไหมครับ ลำนี้ก็เห็น เห็นไหมครับดูว่ามีกี่สีครับโอ้ลำตรงนี้ชัดเลยบอยเออไล่สี เขียวดำเงินแดงอยู่เห็นไหมครับ มันเริ่ม มาเห็นอะไรนั่น ลำนี้อีกลำหนึ่งเอาที่เห็นนะครับ ตอนนี้ไม่ต่ำกว่า10ครับ โอเคครับ โอ้มันไม่เนี่ยครับนี่อันนี้ก็เห็นแต่มันหรี่ไฟครับ มันเบาไฟ นะครับ นี่ทั่วเลยนะครับว่อนเลยครับตอนนี้ แต่อันนี้พระจันทร์นะครับ นี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ลำที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ครับ ผมลองซูมดูมันอยู่ไกลครับ ไม่รู้มาดูอะไรครับกว่าส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นโดรนนะครับ และไม่ใช่คนปกติแน่นอนครับมันต้องมาจากคนกลุ่มเดียวกัน มาบินอยู่บริเวณยอมเดียวหรือบริเวณเดียวกัน เพื่อดูอะไรเนี่ยเวลานี้ตี 2กว่าแล้วนะครับ คือครับขอลาด้วยภาพประจันครับอย่าลืมครับสนใจฐานคอมเมนต์ใต้นี้ครับถ้าจะดู เรื่องโดรน ใครเป็นคนที่สงสัยหรือที่ชอบสังเกตผมไปดู5คลิปก่อนหน้านี้ คลิปนี้เป็นพูดเรื่องฐานครับ สนใจฐานคอมเมนต์ใต้คลิปหรือโทร 0979517547 ได้ครับ กระสอบใหญ่ครับ กระสอบละไม่เกิน400 บาทครับรับประกันคุณภาพฐานครับ มืดครับซูมให้ดูฐานไม่เห็น โอเคครับสำหรับวันนี้สุขสันต์วันปีใหม่สวัสดีครับ